นิทานเรื่อง ไก่ได้พลอย กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีบ้านหลังหนึ่งในชนบท ซึ่งเจ้าของก็คือชาวนา เขาเลี้ยงไก่ไว้เป็นจำนวนมาก ทุกๆวัน ชาวนาก็จะปล่อยให้ฝูงไก่ออกมาเดินคุ้ยเขี่ยหาอาหารกินตามธรรมชาติ แล้ววันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่ง ที่กุ๊กไก่เดินออกมาหาอาหารกินใกล้กับทุ่งนา ขณะที่พ่อไก่กำลังเดินคุ้ยเขี่ยหาอาหารอยู่นั้น บังเอิญมันก็เหลือบไปเห็นพลอยเม็ดงามเม็ดหนึ่ง ส่องประกายระยิบระยับอยู่บนพื้น พ่อไก่จ้องมองไปที่พลอยวิบวับเม็ดนั้น พลางรำพึงรำพันขึ้นมาว่า
ถ้านายของข้ามาเห็นพลอยเม็ดเนี้ย เขาต้องดีใจมากๆแน่ๆเลย เขาต้องเก็บมันขึ้นมาเลยทีเดียว แต่สำหรับข้า พลอยเม็ดนี้มันไม่มีค่าเลยแม้แต่น้อย อันที่จริงอ่ะ ข้าวเปลือกหนึ่งเมล็ดยังจะมีค่ามากกว่าพลอยนี้อีก
จากนั้นพ่อไก่ก็เดินผ่านพลอยเม็ดนั้นไป แล้วคุ้ยเขี่ยดินเพื่อหาอาหารกินต่อไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า สิ่งของล้ำค่าอาจจะไม่มีประโยชน์เลย หากตกไปอยู่กับคนที่ไม่รู้คุณค่า เช่นเดียวกันกับพ่อไก่ที่เห็นเม็ดพลอยราคาแพงอยู่ตรงหน้า แต่ก็มิอาจใช้ประโยชน์ใดๆกับสิ่งของนั้นได้เลย ถ้าชอบช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องว่างยังวุ่นด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ